ค่ะอ่ะทีนี้เรามาถึงกลับมาวิธีการเพาะ นะคะเมล็ดยางนาของเราค่ะเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่า เอาไปแช่ 2 คืน
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะสมมติว่า เพื่อนๆเนี่ยนะคะสั่งยางนาเราไปสักเนี่ยเมล็ดไปเนี่ย1 กิโล
กิโลครับ
ค่ะสมมติเป็นที่1 กิโลนะคะเราก็เอายางนาเอาเมล็ดเนี่ยใส่
ถังอะไรครับถังก็ประมาณที่จำเขาใส่เม็ดยางนา
ในถัง ค่ะ
กิโลหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ถังก็คือแล้วแต่ขนาดบางคนอาจจะปลูก2
ครับ
กิโล3 กิโลอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดที่ถังจะใส่ได้ค่ะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือเทน้ำ
ครับ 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 แล้วก็ น้ำขอให้น้ำท่วมเมล็ด
ท่วมเมล็ด
ครับเมล็ดมันจะลอยนะครับมันจะลอยหา
ค่ะ
อย่างกดลงไว้
อ๋อ
มันต้องมีแนวกดไว้นะครับบางเราจะปล่อยมันลอยตามธรรมชาติต้องกดลงให้มันจมน้ำทุกเม็ดนะครับ เพราะว่าเอาลงน้ำเนี่ยมันต้องลอยอยู่แล้วเพราะว่ามันอย่างมันบอกนะครับ
ค่ะอาจจะเป็นอิฐบล็อกหรืออะไรเท่าที่เราหาได้
ครับ ครับครับอันนี้ก็เลยครับกดลงครับกดลงให้มันจมน้ำเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเติม
กิโลนึงนะครับ ถ้าเติม ตัว ให้ก็รักษาไปครึ่งขวดก็ได้ครึ่งขวดแล้ว50 ซีซีนะครับตัวนี้จะขวดละ100 ซีซี50 ซีซี ในอย่างมากกิโลนึงนะครับกิโลนึงที่เหลืออีกครึ่งนึง เอาไว้ใส่ จุ่ม
อืม
ลากตอนที่เขาล
อ๋อ
งถุงเพาะนะครับอีกเครื่องนึงนะครับ
ค่ะ ก็คือ ครึ่งขวด เติมลงไปในน้ำใช่ไหมคะหลักการก็คือต้องให้น้ำเขาอยู่ใต้ด้วยต้องให้เมล็ดอยู่ใต้น้ำ
ครับ อยู่ใต้น้ำครับเพราะพอให้ลอยครับเพราะว่ามันจะ
ใช่ไหมคะแล้วก็แช่ไว้2
เพื่อการเม็ดเขานะครับ
คืน
ครับต่อขึ้นครับ
ค่ะหลังจาก2 คืนไปแล้วเมล็ดเขาจะเป็นยังไงอะคะ
นี่ครับผมเพาะมาแล้ว
อ่ะเพาะมาแล้วค่ะ
อย่างนี้ครับผม อันนี้ได้สองคืนพอดี นี่นะครับ สองคืน เริ่มมีสีแบบนี้นะ เริ่มจะมีเป็นจุ่มๆนะครับคือเม็ดเขาน้ำมันได้ซึมกลับไปในแล้วนะครับนี่คือสองคืนนะครับ
อันนี้คือชุ่มแล้วนะคะค่ะชุ่มแล้ว
ครับ
โอเค
ขึ้นเลยครับ
ลองเอาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างชุ่มกับไม่ชุ่ม
ครับนี่เม็ดนี้แช่แล้วนะครับเม็ดนี้นั่ง จัดการ
อันนี้ยังไม่แช่
ครับ
นะคะ อันนี้ยังไม่แช่อันนี้คือแช่แล้ว
แช่แล้วครับ
นะคะอันนี้เมล็ดจะเย็น
ครับ
ความรู้สึกคือจะเย็นนะคะส่วนอันนี้ก็ยังเป็นธรรมดาเห็นไหมคะอันนี้คือแช่กับไม่แช่ให้ดูกันชัดๆรู้สึกว่าเขาจะมีน้ำหนัก
ครับ
นะคะน้ำหนัก
น้ำพื้นที่เขาน้ำก็จะซึมเข้าไปในเมล็ดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะอ่ะทีนี้
ครับ
หลังจากที่แช่แล้ว2 คืนได้เมล็ดแบบนี้แล้วเราจะไปยังไงต่อคะ
ครับ นี่ครับเขาก็มีผ่า นี่นะคือเตรียมมาก่อนแล้ว แต่ว่าเป็นผ้าเก่าแล้วนะครับ ครับ ผ้ายังไงนะครับบ่ได้จำเป็นว่าต้องเป็น มุ้งแบบนี้ครับอันนี้คือเก่าๆผ้าเฮา
อ่า
ครับเข้ามาแล้วเขากลับมาไว้เลยครับ
ก็คือให้อยู่ในผ้าเนาะชุ่มๆน้ำหมักไว้
ครับในผ้ามัดไว้ครับมัดไว้ครับ เอาว่างไว้ที่ชุ่มๆเนาะตรงไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
เป็นดินนะครับเป็นดินหาอย่างโปกไว้ก็คือเป็นกระสอบก็ยังก็ได้ เอาเป็น กระสอบฟิตไว้ ว่างไว้พื้นดินนะครับว่างไว้พื้นดินกระหมอกแบบ
อืม
ในที่ร่มเนี่ยนะครับบ่ให้ตากแดด ครับในที่ร่มนะครับไม่ตากแดด หลังจากนั้นก็ ให้รดน้ำทุกมื้อเพื่อให้เขาได้ชุ่มอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นที่
รดน้ำทุกวัน
ครับเป็นที่ชุ่มนะครับบ่แม่นที่น้ำขัง ครับ นี่ครับ ให้เข้าใจนะครับเป็นที่ชุ่มบ่แม่นน้ำขังครับ
ที่ชุ่มหมายถึง
ชุ่มไปตลอดครับ ครับ ที่ชื้น
ไม่ใช่ที่ชื้นๆนะคะที่ชื้นๆไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีน้ำขัง
มี น้ำขังติด
แฉะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอย่างนั้น
แต่ไม่ใช่ครับ ครับ
ค่ะทีนี้วิธีการที่เราหมักเนี่ยปิดผ้าไว้เนี่ย จะต้องมีระยะเวลานานแค่ไหนอะคะเราถึงจะนำมาปลูกได้
จนกว่าจะมีการ
ต้อง
ออกรากครับรากออก
จนกว่าเราจะเห็นว่าเมล็ดเขาจะมีรากออก
ครับมีรากออกครับ
ทีนี้นานแค่ไหน
ดูที่ระยะเวลานะครับเดี๋ยวจะ เมล็ดพันธุ์นะครับประมาณ2 อาทิตย์ขึ้นไป
อืม
ถึงเดือนหนึ่งจะมีบางเมล็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเดือนครึ่งจะมีนะครับบางเมล็ดขึ้นมันจะ
เดือนครึ่งก็มี
ครับก็มีคือกันครับเขาจะ
อ๋อหมายถึงว่า เราก็เลือกเอาถ้าเกิดว่าเมล็ดไหนเขางอกรากออกมาแล้วเราก็เอาเมล็ดเอามาเพาะก่อน
ครับเอากลับไปเพาะไปลงเพาะ ครับ
แล้วก็ปิดที่เหลือเอาไว้เหมือนเดิม
ที่เหลือเอาไว้ก่อนครับไป
ยังคงรดน้ำเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะทีนี้เรามาดูเห็นที่เตรียมมาอันนี้เป็นเมล็ดที่ยังไงคะงอกแล้วหรือไงคะ
ครับ ครับ ครับเอาเลยตีงอกแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่งอกแล้วเขาก็2 อาทิตย์เขาเบิ่งทุกมือครับเขาสิเบิ่งกันเลยครับว่าตัวไหนงอกเขาก็มาเพาะก่อน นี่คือมีการงอกออกมาแล้ว นี่คือราก ตัวนี้เป็นรากนะครับเขาจะอ
อ๋อ
อกด้านนี้นะ
ความหมายคือถ้าสมมุติว่า ตัวไหนที่มีรากเมล็ดไหนที่มีรากออกมาแล้ว
ครับ ครับ
เราก็สามารถนำเมล็ดนั้นมา
มาลง
ไปเพาะต่อได้
เพาะไปเลยครับ
อ่ะทีนี้มาดูนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือมีรากเริ่ม น้องเริ่มมีรากออกมาแล้ว
ตัวนี้เราเริ่มตัวนี้เป็น
อันนี้จะยาวนิดนึงอันนี้
ครับ ตัวนี้เป็นรากนะครับ
เป็นราก
มันต้นครับรากออกมาก่อนแล้วต้นออกตามที่หลังนะครับ
โอเค อ๋อ
เอาออกด้านเดียวกันนี้นะครับต้น
ออกด้านเดียวกันทั้งรากคือทั้งรากเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนะคะคือนึกว่า
ครับ ครับ
รากจะออกตรงนี้แล้วต้นจะไปโผล่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ
ครับ
คือตำแหน่งนี้เลยค่ะทั้งรากทั้งต้นจะออกมาจาก
ครับ ตรงที่เดียวกันนะครับ
ตรงที่เดียวกันคือตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราตัดปีกออกเนาะ
พืชที่ ครับ พืชที่เป็นเมล็ด
ค่ะ
แบบนี้นะครับ เขาจะออกรากครับ
เราคุยกันถึงไหนคะ ในเรื่องของ
ตอนที่
วิธีการที่จะปัก
เราจะลงเพาะครับลงเพาะครับ
ลงเพาะอ๋อค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีถาดหลุมๆแบบนี้เป็นกระบะอะไรก็ได้
เอามันเป็นหยังล่ะ
เป็นกระบะนี่ก็ได้ครับ
นะคะ
เอาเป็นกระบะเป็นถาด ร่องเป็นถาดก็ได้ครับแต่ว่าให้ ขอให้ดินให้มีแกบนะ
ให้มีแกบคือก็คือกระบะที่ต้องผสมแกบลงไปด้วยค่ะ
ครับเวลา มาถอนมันจะได้ถอนง่าย จากรากเขาจะบ่ได้ขาด
อ๋อค่ะ
ถ้าเขาเพาะใส่ดินแน่นเลยเวลาเราถอนขึ้นมาเพาะใส่ถุงดำนี่ครับจะเฮ็ดให้รากเขาขาด ครับครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีกระบะแบบนี้คือเราสามารถเพาะใส่ถุงดำได้เลยไหมคะทีเดียว
ได้ เลยครับ ใส่ถุงดำที่เดียวก็ได้เลยแต่ว่าการที่เราสิใส่ถุงดำเทียเดียวเลยนะครับเพราะว่ามาฮอดตอนนี้แล้วนะครับเราก็ยังบ่แน่ใจว่าต้นใดที่สมบูรณ์หรือบ่สมบูรณ์อีก
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่การทำมาเพาะใส่ถุงดำเลยบางต้นที่บ่สมบูรณ์เราก็ต้องเพาะใหม่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับมันก็จะเป็นการที่เราต้องกรอกดินหลายขึ้นไปอีกโดยที่
ค่ะ
เป็นการยุ่งยากของเราอีกตัวนึงครับเพราะฉะนั้นอยากแนะนำว่าให้วิธีลงเพาะกระบะหรือเพาะ ก่อนเขาจะไปมาลงทำถุงดำจะดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
มันจะเห็นผลชัดเจนกว่า
อ๋อค่ะทีนี้ ถ้า จริงๆแล้วเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ก็คือเราบางทีเราอาจจะเจอหลังจากที่เพาะแล้วเราชำไปแล้วเราอาจจะเจอต้นที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่ณวันนี้ใช่ไหมคะเรามีตัวช่วยตัวนี้ นะคะเชื่อว่าอัตราการงอกแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยก็จะถี่มากขึ้น นะคะเกือบ 100% อัตราการงอกเนี่ยเกือบ 100% แล้วก็ต้นที่เป็นลำต้นสมบูรณ์ก็เกือบ 100% ด้วย
สมบูรณ์ครับ
ค่ะนะคะ ทีนี้หลังจากที่ เราคัดเลือกแล้วคัดเลือกเมล็ดแล้วเรียบร้อยพอเป็นลำต้นแล้วเนี่ยเราก็เลือกต้นที่สมบูรณ์
เติมเต็มเลย
ครับ
ที่เราชอบใช่ไหมคะเอาลงถุงดำ
ครับ ครับลงถุงดำไปเลยครับตอนก็คือเรารดน้ำไปเรื่อยๆครับ คือ
แล้ว หลังจากที่ลงถุงดำไปแล้วเนี่ย แล้วเขาจะอยู่ในถุงนี่นานไหมคะแต่อย่างที่สวนเรานี่ก็อยู่เป็นปีนะ
นานครับ ครับเป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลงในถุงดำตัวนี้ก็ ถึงกว่าปีแล้ว
ถึงขวบปีแล้วค่ะ
ครับคือการที่เขาลงถุงดำจริงๆครับ ตอนนี้เขาบ่ทันได้เร่งอีหยัง
อืม
บ่ทันได้เร่งหยังครับ ที่รุ่นด้วยกันนะครับอยู่สวนผมตอนนี้ สูงเพียงเดียวครับ
อ่า
นี่คือเขาได้ลงดินตัวนั้นมันจะมีพื้นที่กว้างนะครับที่ทำให้รากเขาได้ขยาย
ค่ะ ขยาย
มี เขาจะมีสารอาหารมากกว่าในถุงนะครับ ก็จะมีสารอาหารมากกว่าในถุงเมื่อเราไปลงดินนะครับเขาจะโตไว้นะครับ
แล้วอันนี้คือสงสัยอะค่ะถ้าสมมติว่า หลังจากที่เป็นต้นแล้วเนี่ย เราควรจะเอาเข้าเลือกต้นที่สมบูรณ์เข้าถุงดำหรือเลือกต้นที่สมบูรณ์เอาลงดินแปลงดินได้เลย อย่างที่ให้เพื่อให้มันสมบูรณ์
ที่เขาไปปลูกครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับเขาลงเพาะเมื่อมันสมบูรณ์แล้วเอาลงดินเลยครับ
เอาลงดินได้เลย
ลงดินเอาลงดินเลยครับก็จะโตไวมากๆเลย
อ๋อพอสมบูรณ์หมายถึงว่าจากผ่านจากถุงเพาะชำแล้วเราก็เอาลงดินได้เลย
ครับ ครับ คือ การว่าเอามาเพาะใส่ถุงดำนะครับเพื่อว่าเบิ่งแล้วว่า เขาจะเริ่มต้นสมบูรณ์ มีอัตราการรอดสูง
อัตราการรอดสูง
ครับอัตราการรอดสูงครับ
ค่ะ
ครับถ้าเขาถอน แบบนี้ไปปลูกเลยนะครับ บางที่ก็อาจจะเฮ็ดให้ต้นตายก็มีคือกันนะครับ
อืมค่ะ
แต่ก็ตายได้คือกันแต่ว่า ก็ได้คือกันครับแต่ว่า มันก็เป็นการเสี่ยงแบบนึงเราก็ต้องเพาะให้ได้ที่ซะก่อน
ค่ะ
เพื่อความ เขาก็ต้องสอนดูครับเขาก็ต้องสอนดูผู้ดูนะครับ
อ๋อ ค่ะก็เท่าที่ฟังดูก็ไม่ยากนะคะในการที่จะปลูกต้นยางนาไม่ยากเลยนะคะแล้วก็มีตัวช่วยดีๆด้วยวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรา ตอนนี้ที่สวนเราเนี่ยนะคะที่เพจเราตอนนี้ยางนาของเราเริ่มเข้าแล้วก็เริ่มตัดนะคะตอนนี้เริ่มมีแล้วนะคะแล้วก็เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงต้นฤดู
เริ่มเลยนะครับช่วง
นะคะ เริ่มช่วงเริ่มเลยนะคะ
การงอก
ค่ะ
งามมากๆเลย
ค่ะก็เผื่อ เพื่อนๆท่านไหนสนใจ นะคะปลูกไม้ ยางนานี่ถือว่าเป็นไม้
ไม้ยืนต้นไม้ป่าเศรษฐกิจ
ยืนต้น ไม้ยืนต้นไม้ป่าเศรษฐกิจแล้วก็ตอนนี้สามารถตัดได้แล้ว
ประเทศ ครับ ตัดได้แล้วครับบ่ต้องขอหาทุกมือนี้นะครับ
ไม่ต้องขออนุญาตนะคะ
ครับบ่ต้องขอ
เราปลูกมีที่ก็ปลูกในพื้นที่ของเรา
ครับ
แล้วเขามีต้องมีระยะห่างไหมคะแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่าควรจะปลูกห่างกันในระยะ
ก็คือ
ห่างเท่าไหร่
ตอนนี้นะครับ อยู่ไรผมนี่ผมปลูกอยู่4 คูณ 2
4 คูณ 2
4 คูณ 2ครับหนึ่ง4 คูณ 2นี่ผมปลูกตอนนี้นะครับ ผู้ที่ปลูกยางนาหลายๆนี่ อันดับแรกเขาหวังผลตัวใดก็คือเห็ดครับ อันดับแรกเลยครับ
อืม
ที่ ลงได้เก็บเห็ดก่อนครับ3 ปี
อ๋อค่ะ
3 ปีได้เก็บเห็ดครับ แต่ว่าปีนี้อยู่สวนผมเพิ่งปีปลูกไป ปลายผลนะครับตอนนี้เขาที่เขา6 เดือน ที่เขา6 เดือนนะครับ
มีเห็ดหรือยังคะ
ยังครับเพราะว่าอัตราการเฮ็ดที่ออกอีหลีเนี่ยก็คือประมาณ3 ปีนะครับ 3 ปี
3 ปี
แต่ว่า ผมจะทดลองเบิ่ง ผมจะเร่งลองเบิ่งว่ามันจะออกบ่ เพราะว่าตอนนี้ก็ลงเชื้อไปแล้ว
อืม อืม
สองครั้งนะครับสองครั้งผมจะเพิ่งเริ่มมา
ค่ะ อืม
แต่ว่าหลายๆคนว่าปลูกยากนะครับ ว่าผมปลูกอยู่สวนแล้วโตไวครับ
ไม่ยาก
แต่ว่าบ่ยากครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าน้ำ ให้น้ำเขาน้ำเพื่อ
ค่ะ
เขาจะได้ เจริญเติบโตเร็วครับ
ให้